สวัสดีครับ ว้าววันนี้มาเจอกับทีมงาน Drift Fishing ครับ เจอกันนะ ผมนะอำ Drift Fishing วันนี้หลังจากห่างหายไป นานพอสมควรนะครับเนาะเพิ่งจะมีเวลาได้ออกมา นี่ วันนี้ก็เลย มีทริปพิเศษ มาตกหมึกหอมกันครับ มีทริปพิเศษ มี วันนี้จะลองเหยื่อ นี่ เหยื่อใส่ถ่าน หรือผมจะมาลองเหยื่อใส่ถ่านนะครับเนาะ ดูซิว่าหมึกอ่ะมันจะจับไหม ผมว่า ไม่มีโอกาส อยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูวันนี้ นี่ก็มากับ น้าอ้วน
สวัสดีครับ
พี่หมอครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรา มาดูกันครับ วันเนี้ย ผมจะทำสำเร็จไหม ผมจะเอาเหยื่อใส่ถ่านเนี่ยมาลองได้ไหม ผมเอามาอยู่3สี สีส้ม สีแดง สีชมพู สีหลักๆเลยครับ สีหลักๆที่ใช้ มันจะได้ผลไหม มาลองดูกันครับ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมอ พี่หมอ สวัสดีครับ นี่ครับ สีแรกที่จะลองใช้ สีส้ม ลงน้ำแล้ววิบวับวิบวับเลยครับ ไฟกระพริบสีแดง หมึกจะชอบหรือหมึกจะกลัวก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ลองดูครับ <laughs> ไอกะไอกะไอกะ
ครับไอกาครับ
ของนี่ซื้อพัน แถมให้2ตัว
50 บาทคือก็
เอ้ากินหายยังไม่ทันซานั่นเลย
อาม เดี๋ยว
โอ้ย
คุยกันก่อน
ตัวน่ารักกันนะมึง
เจอ
นี่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลยอะ
คนทิ้ง
อ้าว ตะกัวหลุดไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมันใช่ตะกัวอะไรใช่กาวอะไรของมันวะเนี่ย
มันทำเองนะตัว
ใช่ครับ
หรือ ไอตัวอื่นจะเพิ่งใช้ก็
โอ้เฉียดกูแล้ว เกี่ยวหัวมึงเดี๋ยว มาสีธรรมชาติมันดีงี้เองอะ
ใส่อีก ใส่อีก
ไอ้ก่อนได้ปล่อยเลยอะ
ก็ไม่ปล่อยอะหมอเห็นด้วยผมยังไม่ทันยกทันเจิกอะ
จริงๆอ่ะ เปลี่ยน
สีธรรมชาติดีจริงนะ
ดูครับนี่ สีธรรมชาติ
เกาะไม่ปล่อย
เกาะไม่ปล่อยเกาะไม่ยอมปล่อย
มาแล้วครับ
ว้าวน้องอ้วนโดนครับน้องอ้วนโดน
อ้วนมาวันนี้มาอ้วนมาแรงครับหลังจากอดอยากมานาน
โอ้ย
ดูฟังเสียงวิ่งฟังเสียงวิ่ง
ไปยังไงไม่รู้ยังไม่เห็นตัวเลยครับ อุ้ยแต่มันใหญ่อยู่ ไม่เข้าอ่ะ ไม่อยากเข้าอ่ะ การเรือมันเอียงไปทางนู้น
นะตรงนั้นนะ ดูนะ
ดู มาแล้วครับมาแล้ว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 
มองไม่เห็นการอยู่ตรงนี้
ไซโลขวาซ้ายเรือ
การตักเลย
ต้องดึงมั่งน่ะเรียกมั่งน่ะ
มันดึงไม่นานติดเรือการไป
จะ
ไป
อ้วนเดินมาได้ไหมอ่ะ
ไปแต่ว่าคันเรือก่อน
เดินไปบ่ได้
ปล่อยปุดปล่อยปุด
ติดกินนวลนี่
ติดกลางหลังเลยเต็มหัวเลย
การตักเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ใจ
โอ้ยเป็นกิโล
กิโล
ไซโล
ไหนเอโอให้ดูอ่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ไม่เฟกครับ
โอ้
เหยื่อไม้ธรรมดานะครับ
พี่เฟยครับเหยื่อไม้
ไม่มีเฟกครับ
ตาย ถ่าย
อุ้ยหลุด
เอาไปฟังไว้ทำไม
อุ้ยเลอะหมดเลยทีเดียว จับคอได้เอา
มีตัวเมียใช่ไหม
โอ้โหนี่เหยื่อไม้
เหยื่อไม้เหยื่อไม้สำแดงเหตุ
เหยื่อไม้ธรรมดา
ยอดครับสุดยอด
กูจะซื้อของคุณทำไมวะเนี่ย
เอาจานจับ
โอ้โห
เนี่ย เกียร์ตะเกียร์
รอเลย
อามอ่ะ อามอ่ะ ใช่ไหม
เนี่ยตัวทันเนี้ยไซส์เดียวกัน
เออ
ไปครับไปต่อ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 
เจอแล้วครับ
ไม่ต้องเฟก อุ้ยอัดไม่เข้าหาตัวต่อไป
มาครับต่อต่อต่อ
เดี๋ยวสิครับ
หนึ่งเนี่ยขู่มัน
มาอีกแล้วครับมาแล้ว
ยัง <laughs> ตัวนั้นยังถ่ายไม่เสร็จเลยตัวใหม่ติดอีกแล้ว น่าจะเป็นคู่มัน
กระบี่อยู่นี่
คู่มันครับคู่มันคู่มันจริงๆคู่มัน
คู่มัน
คู่มันหรือลูกมัน
ลูกมัน
คู่มันคู่มัน หันตูดมาที่ลูก
โอ
ใช้ได้เหมื้อนกัน
เขาก็สีเขียวเหมือนกันนี่
เห็นไหมกูมันเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
คู่กัน
เอาจนได้แล้วแหละ
กูมัน
กอสลายกอสลาย พอหลุดกอสลายปั๊บจับปุ๊บเลย
ไม่งั้นมันเซ็ต
จะเหลือพอรู้
มันอยากจะเข้า เปลี่ยนชามาไม้ที่เดียว ไม้เดียว รู้เรื่อง
ไปเขียนเลยนะ
ครับ น้าอ้วนเปลี่ยนมาเป็นแคท เมื่อกี้ผมเจอเหยื่อกุ้ง รู้สึกว่าจะเป็น ลูกอีสากไม่ก็เต็งเล้งไล่นะฮะไล่เหยื่อกุ้งผม น้าอ้วนเขาเลยเปลี่ยนมาเป็นแคท เหยื่อฐานของผม หมดฐานแล้วครับ <laughs> ตะกั่วหลุดหมดทุกตัว วันนี้เลย ไม่ประสบผลสำเร็จ เลยเปลี่ยนมาใช้เหยื่อธรรมดาที่เคยใช้กันครับ ก็ได้ผลตามปกติครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อ
มาแล้วครับ
น้าอ้วนโดนอีกแล้วครับ
สวยครับ
ได้ครับ
ฟัดฟัดฟัด
ยิงครับยิง1 เมตร1 เมตรโอ้โห
ตัดที่มันน้อง พอไว้ก่อน
มันจะเด็ด
นี่ครับ
มันจะหมานอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยเหยื่อไม้เนี่ย
เหยื่อมัน
นี่ยไม้อย่างเดียวเลยครับ
ถอยหลังไปหน่อยว่ะ ไม้แรกก็โดน
แล้วครับนี่น้าอ้วนโดนอีกแล้
หมอสายหรือหมอขอบผม
ว ดึงไม่อยากจะเดินนะครับดึงไม่อยากจะเดินนะครับ
ลมมันจับ
ลมมันจับครับ
ลมมันแรงครับ ตัวมีตัวครับนิ้วก้อยครับนิ้วก้อย
โอ้ยลมจับจริงเว้ย
ติดสลาย
สลายครับเอาล่อสลายมาเต็มๆครับ
สายสวยด้วย อะไรกอเบลอเลย
อุ้ยระวังกระโดงมันใหญ่ด้วย
โดก็เห็นแบบมาสักครู่แล้วระวังเลยแบบที่เห็นนะผมดึงนะ
ใหญ่ๆนะครับ ไซส์เดิมอีกแล้วไซส์เดิมอีกแล้ว
เหมือนดึงโดนอ่ำดึงขนาดนั้นนะ
ใช่ครับดูอย่างนี้เลยพี่เนาะ
ไม่อยากจะมา
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงครับ
อยากไปผ่อน ไข่สายตึงอย่างเดียว
เหยื่อก็เล็กไม่กล้าปิดเบรกมาก
เหยื่อ 1.2.2 อะ
2.0
2.0 ยามาชิตะ สีปลาทูโอ้โหไปแล้ววิ่ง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  เสื้อตัวนี้มันหมานจริงๆนะครับเนี่ย
เออมันเป็นที่เสื้อ
<laughs>
อาจารย์ตัด
ดึงมาดึงมาดึงผ่านมาเดี๋ยวให้มันเห็นสวิง
เลยอยากได้อยากได้ เอาได้แล้ว
เรียบร้อยครับ
โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
การถ่ายรูป นี่จะมีของ
เดิมเลยเหมือนตัวเดิมเลยวะ เออลองแกะ
I love ยามาชิตะครับ
โอ้
โอ้ 2.0
ย มันจะโหดมันคอมันดีแล้ว
หมดครับ แล้วใครจะช่วยผมล้างเรือ
โอ้โห ไป นี้เลยครับ
หมึกจอนหมึกจอนจะมาระวัง
สวยสวย
สีประทูมันมานจริง
โอ้โห
ย้ำแล้วย้ำอีกยังไม่พออ่ะ
อ่ะปล่อยครับปล่อยลง
แต่เจอกูจะคิดมึง
สีประทูมานจริง ทั้งลำนี้
ข้างหลัง แล้วใคร
กูไม่ได้รอให้มึงดึงหรอกนะ
โอ้
ตัว 2.0
ตัว
หมึกใหญ่ไม่เท่าไรครับ
ใช่มึงเจออันเนี้ยใหญ่เนี่ย
ทั้งลำ
ดึงมันดึงเนาะว้า นึกว่าปลาลิ ไอ้โดดึงอ่ะ
ยิงดึงยิงไม่ดู
นี่เราไปลากโดนเนี่ย
ใช่ฮะ
ตัวที่2 3
สายใหญ่ แม่มันเอาไปหาหมายเรา
ยังเหลือคู่มัน
ได้กูลากคู่เนี่ยนะ ทุกที
ตอนส่องติดโกโปรมันไม่ติดอ่ะ พอถอดโกโปรออกไม่ติดเฉยเลย
โดนครับ โอ้ยเอาโอ้ยเก๋าล่อ
นะ อะไรไอ้เก๋าเนี่ย
<laughs> โอ้โหแล้วก็เหยื่อผมก็หายไปแล้วด้วยครับอะไรสวยไปไม่รู้ จริง
โดนช่วยอ่ะ
ไม่รู้โดนฉวยกัน
นะไอ้ตะเกีย ไอ้ตะเกีย
<laughs>
นะ พามาด้วยอ่ะ
กัดซ้ายขาดเลยมั้ง
เอ้ย
ตัดเลยอ่ะ
หมด หินหรือว่าปลาแต่น่าจะหินมั้งเพราะผมติดอยู่ลงผมฟึดไปเลยอ่ะ งามดงงามดง หมด
เดี๋ยวตัวไหน
ยามาชิตะ
งามพอใช้ของแพงแล้วเป็นงั้นหรือ
เหยื่อกุ้งอ่ะ <laughs> เหยื่อหมึกเหยื่อไอเนี่ย โดนครับ โอ้ยลงหิน
โอ้ยเข้าหิน โอ้ย
ออกแล้วเอาอัดเข้าไปอัดเลยอัดเลยไม่ต้องสนใจอัดไปเลย
โอ
อ๋อ
้
เอาได้เอาได้เอาได้
ย
เฮ้ยปลาอะไรมึงอ่ะ
ไอ้เก๋าไอ้นี่
เอาได้ปะน่ะ
เก๋าเชิงอะใช่ป่ะได้เป็นได้ลองตำมีพิษมั้ง ไม่แน่ใจ ตัวกล้องหน่อย
บอล
ตัวเลยจะท้ายเรือหนูเลย
เก่าไม่พิษ
ไอ้พิษไม่รู้ไอ้ไม่รู้มันมีเคย เก๋าเนี่ยแต่ว่า อย่างเดียวเนี่ย
มีครีมบ่
ครีมมี
เออไหลเลยหลอดตาย มันเอาตะกั่วไป
ครับ จบแล้ววันนี้ทริป ผลงาน วันนี้
แรง
สำหรับตัวผมเองนี่ แพ้ราบคาบครับ แพ้ราบคาบครับ
ใหญ่กว่าตัว
เหยื่อที่เอามาก็ ที่ว่าเหยื่อใส่ฐานก็ตะกั่วหลุดหมด แล้วว่าสรุป กี่หน่วยครับ
22 ตัว
22 หน่วย น้าอ้วนโดนไปกี่ตัววันนี้
15ขั้นต่ำ
15ผม ตัวเดียวครับทั้งวันเลย <laughs> โอ้ ทั้งวันครับ นี่ โอเคครับผม นี่ ไซส์สวยไซส์สวยนะอ้วนเขาฟันคนเดียวเลยครับ
แม่มัน
แม่โบแม่โบ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะมีผลงานอะไรดีๆอีก โอเคครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
ปลาเก๋าไม่ได้ปลาเก๋าไม่ได้เอาลงโชว์เลย
พี่หมอ ลาหน่อยครับ
ครับโชคดีครับครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับผม
<laughs> เพื่อน
โชคดีครับ
ดีครับผม
ยังดิ้นได้ บาทยันยอดครับ